ยกที่สี่ยกที่สี่ครับ ยกที่สี่นะ ยกที่สี่คู่ที่สอง แดงชื่อยอดศิลปะ ยอดศิลปะแดง น้ำเงินสิงห์เอกมัยนะราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินน่ะสองต่อห้าสองรอง ราคาอยู่น้ำเงินนะสองต่อห้าสองรอง ยกที่ ยกที่สี่นะราคาอยู่น้ำเงินนะ น้ำเงินสองหนึ่ง น้ำเงินห้าสองสามรอง ไอ้แดงฟันศอกต่อยหมัด ไอ้แดงนี่ยอดศิลปะน้ำเงินนี่สิงห์เอกมัยนะ ดูไอ้แดงเริ่มดีขึ้นแล้วนะฟันศอกเนี่ย ไอ้แดงมีศอกอ่ะ น้ำเงินต่อห้าสองนะน้ำเงินต่อห้าสอง ไอ้แดงนี่ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตน้ำเงินสิงห์เอกมัยบังหมัดคลองตัน เริ่มแพ้แดงแล้วเริ่มแพ้แดงแล้ว หมาหมาแดงหมาแดง หมาแดงหมาแดงหมาแดง อยู่น้ำเงินนะหมาน้ำเงินหมาน้ำเงิน น้ำเงินสามหนึ่งน้ำเงินสามหนึ่ง ตัวบนไม่ให้ตีอ่ะตัวบนคอยกดช่วยน้ำเงินนะ ตัวบนไม่ให้ตีตัวบนคอยกดอยู่ แพ้แดงเลยแพ้แดงเลยแพ้แดงเลย แพ้แดงเลยแพ้แดงเลย แพ้แดงเลยแพ้แดงเลย แพ้แดงเลยแพ้แดง ยก สี่นะยกสี่ปลายยกนะ แดงกลับมาต่อสองหนึ่งแดงสองหนึ่ง หมดยกที่สี่ แดงกลับมาต่อนะ แพ้แดงแล้วเมื่อกี้ตัวบอลช่วยไม่ให้ตีไอ้แดงได้หมัดได้ศอกอ่ะ กดสี่ขึ้นห้าราคาอยู่แดงหกหนึ่งแดงหกหนึ่ง แดงหกหนึ่ง ตัวบอลกดไม่ตี แดงแปดหนึ่งแดงแปดหนึ่งแดงสิบหนึ่งแดงสิบหนึ่ง แดงสิบต่อแดงสิบต่อ กดสี่ขึ้นห้านะ ราคาอยู่แดงนะสิบหนึ่งแดงสิบหนึ่ง หมดสี่ขึ้นห้าแดงสิบหนึ่งแดงสิบหนึ่ง
หนึ่งเลยเหรอครับ
แดงสิบต่อแดงสิบต่อ
ฟันศอกเข้าหลายดอก
แปดต่อสิบรองผมลองห้าสองเป็นสี่ร้อยเอง <laughs> สิบต่อสิบต่อแดงสิบหนึ่งหมดสี่ขึ้นห้า ไอ้แดงนี่ผ่าหน้าเสือว่ะ
มันมันอยากให้ชนะว่ะ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศนะ แดงสิบหนึ่งแดงสิบหนึ่ง แดงสิบห้าหนึ่งแดงสิบห้าหนึ่งนะหมดสี่ขึ้นห้า ไอ้แดงยอดศิลปะ ทำงานนี่สิงห์เอกมัยนะ ยกต่อไปยกที่ห้านะยกที่ห้า สิบสี่สิบสี่ต่อสิบห้ารอง ยกที่ห้ายกท้ายอยู่แดง ยกที่ห้ายกสุดท้าย แดงแพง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  แดงต่อแพงแดงต่อแพง แดงนี่ยอดศิลปะนะแดงยอดศิลปะน้ำเงินสิงห์เอกมัย สามสิบหนึ่งแดงสามสิบหนึ่ง แดงแพงแดงแพงแดงแพง แดงไร้ราคาแดงไร้ราคา อ้ายเสียวเสียว ไร้รา ร้อยละบาทต่อ จ่ายตังค์หมดแล้วแดงไร้ราคา หมดโจ้ท้ายหมดโจ้ท้าย แดงไร้ราคาแดงไร้ราคา แดงแดงรอชูมือแดงไร้ราคา การรวมคะแนนไม่น่ามีปัญหานะครับแดงไร้ราคาแดงไร้ราคา ไม่น่ามีปัญหานะแดงชนะแดงชนะแดงชนะ แดงชนะแดงชนะยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพิ้วนะครับ ชนะคะแนนนะชนะคะแนน